สวัสดีครับพี่น้อง พรานต้นสายป่าครับผม พาพี่พาน้องมาต่อนกเขาครับ ก็เป็นช่วงแลงๆของวันศุกร์ครับพี่น้อง วันสุดท้ายของการทำงานครับผม มื้อนี้ก็มีนัดกับทีมงานใหญ่เลยครับพี่น้อง อีสานบ้านผู้ใหญ่น้อยครับผม ว่าสิไปเล่นนำเพิ่นครับผม ไปต่อทางบ้านดุงครับมื้อนี้ ก็ติดตามนะครับพี่น้อง ฝากติดตามนะครับผม แต่สำหรับมื้อนี้เอานกฝึกตัวใหม่ครับผมพี่น้อง เอา ก็เพิ่งไปรับตัวเขาค่ายมาเมื่อวานนี้ครับผม เจ้าฟ้าสีทองเด้อครับเด้อ นกตัวใหม่เลยครับผม เป็นนกฝึกแหละครับผมพี่น้อง แต่ว่าอายุกรงเพิ่นก็ได้ 3 ปีแล้วล่ะ เพิ่นก็เจ้าของเก่าเพิ่นก็ฝึก ก็ล่าสุดก็ได้สองแต้มอยู่ครับผม ได้สองแต้มแล้วสำหรับปีนี้ ผมก็เลยไปรับตัวมาต่อครับผม มาดูแลต่อ จักสิเป็นจังไดเด้อครับเด้อ เขามาอยู่ในค่ายพรานต้นสายป่านี่ เอาครับ ไปลุ้นนำกันครับ มื้อนี้เจ้าฟ้าสีทองสิเป็นจังไดครับผม นี่ครับสภาพหมายพี่น้อง ครับ หมายก็เป็นนาปังเด้อครับเด้อ นาปังนาแซงเพิ่นครับผม เพิ่นบ่ได้เฮ็ดครับผม นี่ครับผม สภาพหมายก็ได้ นี่ครับ เอาใส่ขึ้นต้นนี่แหละครับพี่น้อง ต้นทมนี่ มีหมดปูละ เอ้า ลุ้นนำกันครับพี่น้อง เวลาหน่อยครับผม เดี๋ยวหางาใส่ก่อนครับผม เจ้าฟ้าสีทองนะครับพี่น้อง เห็นอยู่กลางๆจอแล้วครับผม ขันแล้วครับผม ใช้เวลาตั้งหลักอยู่ประมาณบ่ถึง 5 นาทีครับผม ก็ขันเลยครับผม ตอนนี้ขันโยนอยู่ครับ เป็นนกเสียงน้อยนะครับพี่น้อง เสียงน้อยกุกหนึ่งครับผม เสียงนกป่าคู่ครับพี่น้อง มันลอยเข้าร่วมบ่ นั่น ร่วมอีกทีพี่น้อง ขันโยนขึ้นบ่ขี้คว่ำครับผม อ๋อ เข้าแล้วครับ เข้าแล้ว เข้าแล้ว นกป่าอยู่ปลายพะเนียดนะครับพี่น้อง เอา เอา โอ้ เขาอย่างเร็วเลยครับ นกป่าเสียงใหญ่เลยครับพี่น้อง เสียงกลางคืนครับผม โอ้ย บนออกแล้วบ่ เอ้า อู้ เขาจำโพดพี่น้อง อุ้ย อุ้ย เรียบร้อยครับผม เรียบร้อยแล้วครับผม อุ้ย จัดอย่างด่วนเลยครับผมพี่น้อง <laughs> เจ้าฟ้าสีทองผม เอาอย่างด่วนเลยครับผม เรียบร้อยครับผมพี่น้อง ออกครั้งแรกแหกหมานเลยครับผม ขันโยนขึ้นยังบ่ถึงยกเลยครับผมพี่น้อง แล้วก็เงียบไป แล้วก็เรียก แล้วก็คู่เลยครับผม เอา ปล่อยเพิ่นคู่ โอ้ ด่วนๆ เลยครับพี่น้อง ใช้เวลาบ่ถึง 10 นาทีครับผม เก็บแต้มแรกให้แล้วครับผม ย้ายค่ายมาก็ทำผลงานเลยครับพี่น้อง นกฝึกครับตัวนี้ อยู่กับเจ้าของเก่าเพิ่นออกปีนี้สองครั้งนะครับพี่น้อง แล้วก็ได้สองแต้มครับผม แล้วก็ผมไปขอแบ่งต่อมาเลยครับผม ออกครั้งแรกครับผม แต้มหนึ่งแล้วครับนี่ สุดยอดเลยครับ เรียบร้อยครับผมพี่น้อง บ่คิดบ่ฝันว่าสิได้เร็วปานนี้ครับผมพี่น้อง ด่วนๆ เลยครับผม ท่านได้เห็นช็อตเด็ดๆ นำกัน ยังเรียกอยู่ครับผม ยังเรียกอยู่ครับผม เอา เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งส่วนตัวนำกันครับผมพี่น้อง เอาลงแล้วก็เมือเลยแหละครับผม ถือว่าเอาเพิ่นมาเทสครับผมมื้อนี้ ออกเทส เพราะว่าไปรับตัวมามื้อเช้านี่ครับผม ก็เลยมื้อช่วงแลงก็เลยพาเพิ่นออกมาเทส ก็ถือว่าโอเคครับผม สำเร็จเลยครับผม เอา เดี๋ยวผมพาไปเอาลงนำกันครับ พู้นนะครับพี่น้อง ต้นนั้นพู้นครับผม ที่ใส่ไว้ครับ นี่ครับ ผมก็มาลี้อยู่นี่พี่น้อง ลี้อยู่เถียงนาเพิ่นนี่ นี่ครับผม ลี้อยู่เถียงนานี่ พู้นครับผม โอ้ คัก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 พี่น้อง ตื่นเต้นครับ หัวใจเต้นตุ๊บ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 เลยครับพี่น้อง บ่คิดว่า โอ้ มีอีกตัวหนึ่งเข้ามาครับผมพี่น้อง มีสิใส่ไว้อีกบ่ โอ้ แต่ว่าบ่อยากนั่นกับเพิ่นปานใดครับผมพี่น้อง เอาไว้ว่าเป็นโอกาสหน้าเนาะครับเนาะ เดี๋ยวผมพาไปเอาลงกันก่อนครับ ตอนนี้ โอ้ ขี่มอเตอร์ไซค์เข้าไปใกล้บ่ได้ครับพี่น้อง ดิ้นยังไงเลยครับผม ดิ้นยังไงเลย นกฝึกผม อ๋อ เดี๋ยวผมสินั่นดอกครับผม ผมย่างเข้าดีกว่า ขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาดิ้นครับผม โอ้ ดิ้นแฮง ดิ้นแฮง พี่น้อง ดิ้นแฮงยังไง โอ้ โอ้ โอ้ย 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 นี่บักอย่างแฮงเลย ตาย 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 โอ้ย ลงมาแล้วครับพี่น้อง โอ้ ดิ้นสักล้มสักตาย ปานนี้คู่ก็งึดแล้วเนาะครับพี่น้อง นี่ครับผม เชลย แต้มแรกแหกหมานเลยครับผมพี่น้อง ออกมาครั้งแรกได้แต้มหนึ่งเลยครับผม น่าจะเป็นตัวผู้อยู่ครับผมเนาะครับ เพราะว่าเขามาสู้เต็มที่เลยครับพี่น้อง คิดว่าตัวผู้แล้วครับผม โอ้ งามอยู่ครับ งามอยู่ เสียงกลางขึ้นเลยครับนกตัวนี้ ตามที่ผมฟังเลยครับพี่น้อง เสียงคู่เสียงนั่นครับผม งามงาม นับหางให้เบิ่งก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 12 เส้นครับพี่น้อง สุดยอดเลยครับผม โอ้ เจ้าฟ้าสีทองผม คักคักคักครับพี่น้อง ออกแต้ม ออกครั้งแรกเลยครับผม ตั้งแต่ย้ายค่ายมา มามื้อเช้านี่ครับ เช้ามืดเลย ไปเอาเช้ามืดเลยครับพี่น้อง เลยตั้งชื่อเพิ่นว่าฟ้าสีทองว่าซั่น โอ้ บ่มีคำสิเว้าพี่น้องเอ้ย ตื่นเต้นครับผม บ่ได้กำขาดน ถือว่าผ่านเลยครับผม คะแนนเต็ม 100 ให้ต้องกันได้ให้ 100 แล้วครับผมพี่น้อง เจ้าฟ้าสีทองนี่ ก็สิยังบ่คุ้นหน้าคุ้นตากันปานใดครับ ตอนย่างเข้ามาเอาก็ดิ้นอย่างไงเลยครับพี่น้อง ตอนขี่รถเข้ามาก็ดิ้นซักล้มซักตายครับผม คักกว่านกในพะเนียด เอ้ย นกถืกพะเนียดอีกครับ โอ้ คักคักคัก เอาครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาพี่ลาน้องไปก่อนครับผม เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าพุ้นละครับผม ก็สิได้พาเจ้าฟ้าสีทองนี่ออกฝึกหาผลงานฝากพี่ฝากน้องเข้าไปนำกันนี่คือเก่าแล้วครับผม สำหรับมื้อนี้ ผมกับนกฝึกตัวใหม่ครับ เจ้าฟ้าสีทองแล้วก็เชลยครับผม ต้องขอตัวลาพี่ลาน้องไปก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง สวัสดีครับ